ดูดวงชาวราศีธนู ชาวราศีธนูใต้น้ำมีเงินไปขุดขึ้นมา ดำน้ำลงไปลึกๆ ท่านอาจจะฝังเอาไว้หรือลืมเอาไว้ ครับหรือล่องเรือแล้วหล่นลงมา ทำให้ท่านรู้สึกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นต้องกลับคืนมาสู่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี เศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านได้ริเริ่มเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ เป็นเศรษฐี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองรวยรวยขึ้นมาทันทีทันใด จัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงสุขสม จะเจริญรุ่งเรือง สังเกตในโชคชะตาแห่งห้วงชะตาของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แก้ไข ได้เจออะไรบางอย่างได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาจะได้ลื่นเริงสังสรรค์มีดปักเต็มหลัง ได้รับโชคลาภ อุปสรรคที่ขวากหนามขวางกั้นบอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกกระวนกระวายกระสับกระส่าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ มุ่งตรงไปข้างหน้าม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ากระวนกระวายกระสับกระส่ายมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาท่านจะได้เจอคุณพบผู้คนมากมาย ในหัวมีแต่เงินในจับมือเงินไว้ปัญหา จะได้ลื่นเริงสังสรรค์เพราะว่ามีคนคอยประจบประแจง ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดก็แปลว่าในโชคชะตาของท่านใต้น้ำมีเงินนะไปขุดขึ้นมานะครับก็เป็นการเปรียบเปยถึงโชคชะตาว่าโชคชะตาของท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนะ ครับมันซ่อนสมบัติเอาไว้นะครับแต่ว่าเพียงแค่ท่านรู้ก็ดำลงไปเอาก็จบแล้ว อัศวินถือเหรียญมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าท้อถอยอย่านะครับแปรเปลี่ยนแปรผัน ท่านจงรับทรัพย์รวยโชคยืนหยัดต่อสู้ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา เศรษฐีเงินล้านบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ส่องแสงสว่างประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะถึงเวลาคาบุญ ครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ โชคชะตาของท่านนะครับอาจจะได้ค้นพบกับใครบางคน ครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านหรือยัง ทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยท่านมานมนาน การสมปรารถนาการได้รับความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบาย มีสุขภาพที่ดี มีความสุข ความพึงพอใจทั้งสองด้านร่างกายและจิตใจเป็นคนที่มีความสุขในการได้รับสิ่งต่างๆ เป็นคนที่ทำงาน การทำงานที่ดีจะได้รับเงินทองมากมายมีความฝันที่จริง มีความปรารถนาที่ทำการแต่งงาน ข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องสิริมงคลจะเข้ามาสู่ตัวท่าน คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อคุณอธิษฐานต่อดวงดาว โชคชะตาของคุณจะได้รับผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ มีผลกำไร มีชีวิตที่หรูหรา มีความยินดีมีความพอใจในบางครั้งบอกได้เลยว่าใจแคบ แต่ทำไมอ่ะมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าคนเราก็ต้องมีกิเลสหมู่มารอยู่บ้าง โชคชะตาของชาวราศีธนูท่านควรที่ต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร เพราะว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมแล้วท่านอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาที่ข้าพเจ้าต้องการ การที่ได้รับเรื่องราว เรื่องเงินเล็กๆน้อยๆการได้รับการศึกษา เป็นคนที่ได้รับข้อความได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการทำงาน เรื่องเงินเป็นคนที่ได้ความปรารถนาในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ เป็นคนได้โอกาสทางด้านเรื่องการศึกษา มีการเข้าเรียนในโรงเรียนเป็นคนแสวงหาความรู้ อาจจะได้รับความรู้ช้าแต่ก้าวหน้าไปตามทีละขั้น เป็นคนที่ได้มีความมั่นคงอดทนอดกลั้น เป็นคนที่ยึดติดกับความเป็นจริง เป็นคนที่อดออมไม่ฟุ่มเฟือยเป็นคนดีใจมีความมุ่งมั่น ในการกระทำสิ่งสำเร็จเป็นคนที่รักธรรมชาติเป็นคนที่เปิดใจกว้างสำหรับทุกเหตุผลทุกเหตุการณ์ ช่วงชะตานี้เป็นช่วงชะตาที่เด็ดขาดเป็นคนที่แรงปรารถนาอันแรงกล้าเป็นคนที่มีความหยั่งรู้มองการไกล แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ช่วงชะตาเป็นคนที่มีความรอบรู้ รู้รักษาเอาตัวรอด เป็นคนที่ระวังตัว ครับเป็นผู้รู้สอดแนมเป็นผู้สะกดรอยตามรอยต่างๆธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ พลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมา มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชีวิตรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง นะครับจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมาก่อน ครับจะรวยอย่างไม่คาดฝัน จะมีโชคอย่างไม่คาดฝันระวังคนหลอกลวงแล้วกันแต่ไม่รู้ใครหลอกใครกันแน่ ครับมีความไม่ซื่อตรงชอบหลบหลีกซ่อนเร้นเป็นคนที่ไม่มีความจริงใจสำหรับศัตรูของท่าน นะครับผู้เชี่ยวชาญในการกระทำ นะครับเข้ามายุ่งเกี่ยวซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถูกหลอกลวงทำให้หงุดหงิดกระวนกระวายในท้ายปี โชคชะตามุ่งไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ มีการกระทำที่รวดเร็วมีการเดินก้าวหน้าไปข้างหน้า มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและมีความราบรื่นได้รับผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว มีการเดินทางไปโดยปราศจากการเหลียวหลัง การสิ้นสุดความล่าช้า ความตื่นเต้นในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ ลาภที่ได้มาโดนที่ไม่คาดฝัน การได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นจะเกิดขึ้นในโชคชะตา การเริ่มต้นมีการได้รับรายได้เพิ่มขึ้น มีการเริ่มต้นในการทำสิ่งที่เป็นรูปร่าง เป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงมั่งคั่งแรงผลักดัน จะสนับสนุนค้ำชูทำให้ท่านสะดวกสบาย รื่นเริงสุขสันต์หรรษาครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ สวัสดีครับ